นี่เป็นอีเมลจากทางบ้านครับ เป็นปัญหาของชายรักชายท่านนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอ ผมเป็นกลุ่มประเภทชายรักชายครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาคือบริเวณรูทวารหนักเนี่ยมีติ่งงอกออกมาครับ ซึ่งผมสงสัยว่าน่าจะเป็นหูดหงอนไก่
อืม
อืม
ถ้าเป็นจริงเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับ ผมอยากเข้ารับการตรวจแต่ไม่ทราบว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ ช่วยแนะนำโรงพยาบาลให้หน่อยนะครับ
อืม
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับคุณหมอ
โอ้คุณหมอ
อืมฮึ
อืมอันนี้ก็น่าสนใจ
ติ่งงอกที่รูทวาร
อ่า
เป็นริดสีดวงหรือเปล่าคะ หรือว่าหูดหงอนไก่ต่างกับริดสีดวงยังไงถ้าสังเกต
อืม
อืมต่างมากเลยอะนะฮะจริงๆแล้วเจ้าตัวเขาก็คงจะบอกได้เพราะว่าใช้มือไปคลำมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
โอ้ค่ะ
ริดสีดวงเนี่ยมันก็คือเส้นเลือดที่มันขอด
ค่ะ
ครับ
เหมือนเคยเห็นเส้นเลือดขอดที่ขาไหม
อืม
อ่านี่ไปไปขอดที่ตรงทวารหนัก
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าท้องผูกเรื้อรัง
ค่ะ
มาเป็นเวลานานแล้วเวลาถ่ายต้องเบ่งไงเบ่ง
ครับ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ
เส้นเลือดเลยปูด
เออไอความดันในท้องก็เยอะมากอะเหมือน
โอ้
ค่ะ
คนท้องเนี่ยเขาก็ความดันในท้องเยอะถูกไหมฮะเขาก็จะเป็นริดสีดวงได้ง่าย
ค่ะ
เลอครับ
ขึ้นใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนหัวมันจะเรียบๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วหูดหงอนไก่เลยครับลักษณะเป็นยังไงครับ
ครับหูดหงอนไก่เนี่ยมันจะจับไปแล้วเนี่ยบางคนบางครั้งนะฮะเราจะรู้สึกว่าตรงผิวมันเนี่ยมันอาจจะไม่เรียบ
อืม
นะครับแล้วขนาดมันจะเล็กกว่าริดสีดวง
อืม ค่ะ
ขนาดมันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็ไม่เจ็บ
อ๋อ ค่ะ
หูดหงอนไก่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่เจ็บนะครับส่วนริดสีดวงเนี่ยบางครั้งก็เจ็บโดยเฉพาะถ้า
แต่ริดสีดวงโดนแล้วเจ็บใช่ไหมคะอืม
อืม
เป็นริดสีดวงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเจ็บมากเลย
อื
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะบอกความแตกต่างได้เบื้องต้น
ม ค่ะ
ครับ
นะครับ
ขึ้นในรูทวารได้ด้วยเหรอครับ
ขึ้นได้เลยใช่ครับแล้วทั้ง
เหรอฮะ
อืม
หญิงทั้งชายนะครับ
ครับ
คือทางของของคุณที่ถามมาเนี่ยพอดีเขาก็ใช้ทางทวารหนักในเรื่องของ
ครับ
เพราะว่าเป็นชายรักชายค่ะ
การ ใช่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันก็ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเคยคุยกันเนาะนะ
อืม
ค่ะ
ฮะว่าหูดหงอนไก่เกิดจากเชื้อไวรัส
ครับ
HPV
ค่ะ
ใช่ไหมครับ Human Papilloma Virus
ครับ
เกิดได้ทั้งด้านหน้าที่ที่ที่อวัยวะเพศนะ
ครับ
ค่ะ
ครับหรือที่ทวารหนักได้เช่นกัน
หรือแม้แต่ทางปากก็ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่หลอดลมก็ยังได้แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะบ่อยกว่า
ด้วย
ครับ
ตรงทวารหนักเนี่ยง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยที่มีเพศสัมพันธ์ทางทางทางช่องคลอดทางปกติเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ยังสามารถมีหูดหงอนไก่วิ่งไปอยู่ที่ทวารหนักได้ด้วยเช่นกันนะ
อ๋อ
โอ้โฮ
อื ม
เชื้อโรคมันสามารถลามไปถึงนั่นได้ด้วยเลยครับ
ค่ะ
หงอนไก่มันไปทั่ว
อืม
อืม
นะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่น้องเขาถามมาก็น่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าอ่ะอย่างนี้ เป็นมะเร็งได้หรือเปล่านะ
อืม
อืม
หลังๆนี้เราเริ่มพบ
ครับ
นะครับคนไข้ที่ติดเชื้อ HPV แล้วทำให้เป็นมะเร็งทางทวารหนักได้นะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อืม
แต่โอกาสเป็นไงครับ สูงไหมครับ
ไม่สูงฮะโอกาสก็ถือว่าต่ำนะครับจริงๆต่ำกว่าของผู้หญิงเยอะเลย
ครับ งั้นผมใจเย็น ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ก็เป็นได้ถ้าอยากรู้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับว่าหงอนไก่จริงหรือเปล่าบางทีอาจจะไม่ใช่หงอนไก่ก็ได้นะซิฟิลิสเนี่ยบางทีมันก็มีหูดหูดอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
นิดๆครับ
หรือว่าเป็นหูดจากเชื้อไวรัสชนิดอื่นๆอย่าง
อืม
ครับ
หูดข้าวสุก
ค่ะ
ก็เป็นได้
ก็คือมีหุ่นหลายแบบเลย
ใช่
ซึ่งคนที่จะบอกเราได้ก็คือคุณหมอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเข้าไปตรวจนะครับโรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ อืม
ทั่วไป
ค่ะ
ตรวจได้หมดเลย
ได้ทุกโรงพยาบาลเลยว่าอย่างนั้นเลยไหมคะ
ใช่ครับสามสิบบาทจ่ายด้วยนะ
โอ
อ๋อเหรอฮะ
อืม้ใช่
ครอบคลุม
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ด้วย
cover
ใช่เพราะฉะนั้นต้องจ่ายตังค์เนี่ยไม่ใช่ละ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องจ่ายตังค์
งั้นรีบไปตรวจเลยเพราะว่าใช้สิทธิ์สามสิบบาทได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพงแน่นอน
ใช่ครับ